ไม่ค่อยได้ทำช่วงนี้ซะนานเลยนะครับสำหรับ Extension กลับมาทางทีผมเลยขอเปิดด้วยภาคที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปสักหน่อย แต่ก็มีความน่าสนใจอยู่พอสมควรเลย ไว้ให้ทุกคนได้รับชมกันก่อน ก่อนที่จะมี Extract File ของภาคนี้ออกมานะครับ งั้นวันนี้เราก็มาดูกันเลยกับระบบแห่งโลกแม่มดจากดาวพุธใน GUND Tecnology ในโลกไทม์ไลน์ปีแอสเตล่าของแม่มดดาวพุธนี้ มันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่ากันอยู่ครับ นวัตกรรมที่ถูกคิดค้นขึ้นโดยสถาบันวิจัยวานาดิส ในการช่วยเสริมสร้างสมรรถนภาพของมนุษย์ โดยจุดมุ่งหมายหลักแต่เดิมจะถูกนำไปใช้กับโครงการทางการแพทย์ และช่วยให้เออร์เทียนสามารถปรับตัวและดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมของอวกาศได้ดียิ่งขึ้น ผ่านการใช้งานด้านไซเบอร์เนติกและ nanomachine ที่ยังช่วยในการรักษาผู้ป่วยโรคร้ายแรง ผู้สูญเสียอวัยวะ ตลอดไปจนถึงเด็กที่มีร่างกายพิการตั้งแต่กำเนิด ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติได้ครับ เป็นระบบที่ใช้การเชื่อมต่อระบบประสาทของมนุษย์ เข้ากับอวัยวะเทียมโดยตรง ซึ่งก็ได้ผลจริงนะครับ ทั้งอวัยวะเทียมส่วนต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ดี แต่ในช่วงแรกการแพทย์การนี้ยังคงมีผลกระทบทางชีวภาพอยู่ ซึ่งถึงจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้ามีเวลาและได้รับการพัฒนาต่อ ก็สามารถแก้ไข จนทำให้มันสามารถใช้งานได้โดยไม่มีอันตรายครับ ทว่าต่อมาสถาบันวิจัยวานาดิส ถูกบริษัทออกเอิร์ธเข้าซื้อกิจการ และถูกเปลี่ยนทิศทางในการพัฒนานำเทคโนโลยีนี้ไปใช้กับการทหารแทน ซึ่งก็ถูกนำไปใช้งานในระบบควบคุม mobile suit สำหรับหุ่นรูปแบบใหม่ ผ่านเทคโนโลยีกัน ที่ถูกดัดแปลงจนกลายเป็น GUND FORMAT สำหรับใช้งานด้านการทหารโดยตรง mobile suit ที่มีชื่อว่า GUND-ARM หรือที่คนรู้จักกันทั่วไปว่ากันดั้ม หุ่นรบที่ทำงานโดยการเชื่อมระบบความคิดของนักบินเข้ากับตัวเครื่องจักรโดยตรง ถึงมันจะเป็นระบบที่ดึงประสิทธิภาพสูงสุดของตัว mobile suit ออกมาได้ก็ตาม แต่การนำ GUND FORMAT ไปใช้ควบคุมหุ่นอย่างเต็มรูปแบบนี้กลับกลายเป็นการสร้างแรงกดดันทางด้านจิตใจ และก็ทางร่างกายให้กับนักบิน จากสิ่งที่เรียกว่า Data Storm จึงทำให้มีผู้ได้รับผลกระทบในช่วงแรกๆนี้อยู่เป็นจำนวนมาก จากกลุ่มผู้ที่จัดซื้อ mobile suit กันดั้ม Type จากทางออกเอิร์ธไป นอกจากนี้ยังมีกลุ่มครอบครัวหรือว่าญาติของนักบินที่ได้รับผลกระทบออกมาประท้วง รวมไปถึงกลุ่มนักวิจารณ์ต่างๆ ได้ออกมาทวงถามความรับผิดชอบ ต่อสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อชีวจริยธรรมของนักบินอีก ในขณะเดียวกัน Mobile Suit Development Council หรือสภาพัฒนา Mobile Suit องค์กรร่วมของกลุ่มพัฒนา Mobile Suit รายใหญ่ๆ ได้เกิดความกังวลว่าอาวุธปฏิวัติวงการรูปแบบใหม่นี้ อาจจะส่งผลกระทบต่อสมดุลอำนาจระหว่างเอิร์ธเชียนและสเปเซียนได้ จนขนาดสมดุลอำนาจอาจจะพังทลายลงไปเลย สภาจึงได้ดำเนินการมาตรการขั้นเด็ดขาด บังคับยึดกิจการของออกเอิร์ธ โดยอาศัยกฎหมายทางด้านธุรกิจ ก่อตั้งเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมรูปแบบใหม่ ที่ชื่อว่าเบเนดิกกรุ๊ปเพื่อควบคุมรวมศูนย์การพัฒนา mobile suit ในอนาคต พร้อมกับที่เดลลิงเลมแลนด์ได้ถูกแต่งตั้งเป็นประธานของกลุ่ม และเขาได้สั่งการในการโจมตีฐานวิจัยโฟกวองเกอร์ ดาวเคราะห์น้อยของวานาดิส โดยไม่ได้รับการอนุญาตจากองค์กรส่วนกลาง ซึ่งตอนนั้นวานาดิสกำลังทำการทดสอบกันดั้มรุ่น XGF-02 Gundam Lfrith หมายเลข แอล เอฟ ศูนย์ สาม เนื่องจากตอนนั้นเบื้องบนของออกเอิร์ธและสปอนเซอร์ได้กดดันให้รีบทดสอบ เพราะเส้นตายของทางสภาเร่งเข้ามา แต่ความเป็นจริงแล้วสภานั้นไม่ได้มีความคิดจะอนุมัติโครงการนี้เลย จึงเกิดเป็นการระงับโครงการอย่างที่ได้ว่าไปครับ โดยเหตุต่างๆที่ได้ว่ามาในปี เอ เอส ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ได้เกิดการลอบโจมตีขึ้น โดยกองกำลังของทางสภาได้เข้าโจมตีโฟกวองเกอร์ สังหารนักวิจัยไปเป็นจำนวนมาก แม้ว่าทีมวิจัยจะใช้ mobile suit ภายในต่อสู้แล้วก็ตาม ก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีเอาไว้ได้ สมาชิกหลักๆของทีมวิจัยถูกสังหารไปจนหมด นาดิมซามายาได้ขึ้นบังคับกันดั้มรูฟริส Pre-Production Model รหัส แอล เอฟ ศูนย์ หนึ่ง เพื่อเข้าปกป้องภรรยาและลูกสาว เอลโนล่าและเอลิกซามายาที่ตอนนี้อยู่ภายใน แอล เอฟ ศูนย์ สาม ที่สามารถ callback Layer สามสิบสาม ใช้ระบบ GUND FORMAT ได้สมบูรณ์ และปรากฏชื่อเอลิกที่เป็นคนแรกที่สามารถทำให้กันดั้มตื่นขึ้นอย่างแท้จริง ก่อนที่นาดีมจะเข้าช่วยเหลือและสละชีวิตปกป้องทั้งสองเอาไว้ จนสามารถหนีกันออกไปได้ครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูเรื่อง Permet ต้นตอของ Data Storm กันนะครับ Permet เป็นธาตุชนิดหนึ่งที่ค้นพบเป็นแหล่งแร่ซึ่งกระจายตัวอย่างไม่สม่ำเสมอทั่วทั้งระบบสุริยะ ซึ่งหนึ่งในคุณสมบัติพิเศษของ Permet คือมันสามารถแชร์ข้อมูลของแต่ละชิ้นส่วนได้ ที่ก็เป็นที่มาของคำว่า Data ใน Data Storm เทคโนโลยีต่างๆ จึงถูกพัฒนาขึ้นโดยผสม Permet เข้าไปในวัสดุอื่นๆ หรือใช้ Permet เป็นพลังงานในการควบคุมเทคโนโลยีการเพิ่มสมรรถภาพของร่างกายมนุษย์ ที่มีการฉีด Permet เข้าสู่ร่างกาย ถือเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับความก้าวหน้าในการเดินทางสู่อวกาศ อีกทั้งนอกจากนี้ยังเป็นที่รู้กันดีว่า Permet มีการทำเหมืองแร่อยู่บนดาวพุธและก็บนดวงจันทร์นะครับ Permet โดยทั่วไปก็จะถูกใช้กับยานหรือว่า mobile suit ปกติครับ เช่นของทางคาทิดราและของเพลเทคโนโลยีสำหรับในการสื่อสารระหว่างหน่วย และประมวลผลเซ็นเซอร์ กับการควบคุมระบบอาวุธบางส่วน ซึ่งเรียกกันว่า Permet Link ที่มันจะถูกใช้งาน Permet ในปริมาณน้อยมาก ซึ่งอยู่ในระดับที่ปลอดภัย และถูกจำกัดเอาไว้ จึงไม่ก่อให้เกิด Data Storm และเสี่ยงต่อชีวิตของนักบิน mobile suit แบบ GUND FORMAT แต่เพราะอย่างนั้นแหละครับ มันถึงมีจุดอ่อน เพราะมันสามารถถูก overwrite จากระบบ GUND FORMAT ที่มีการส่งผ่านข้อมูลที่หนาแน่นกว่า เนื่องจากกันดั้มใช้ระบบ GUND FORMAT อย่างเต็มรูปแบบ และใช้ Permet ในระดับสูง ที่สามารถวัดระดับการเชื่อมต่อได้เป็น Permet Score ซึ่งระดับยิ่งสูง ผลกระทบที่มีต่อนักบินก็จะยิ่งสูงตามไปด้วยครับ งั้นผมจะจำแนกให้ดูประมาณนี้นะครับ ในระดับ หนึ่งถึงสอง อาจจะไม่ส่งผลกระทบอะไรมาก แต่ก็ยังมีความรู้สึกถึงกระแสข้อมูลอยู่ดี ส่วนในระดับที่สาม ใบหน้าจะแสดงแสงเรืองสีแดงขึ้นมา เกิดจากการที่ GUND FORMAT เชื่อมต่อกับเส้นประสาทและหลอดเลือดใต้ผิวหนัง เพื่อส่งผ่านข้อมูลด้วยความเร็วสูง จึงทำให้เกิดแรงดันมหาศาลต่อระบบประสาท ถึงอย่างนั้นนักบินส่วนใหญ่ก็ยังสามารถทนได้ แต่ถ้าขึ้นไปถึงระดับที่ห้าขึ้นไป นักบินก็จะเริ่มหายใจถี่ขึ้น รอยบนหน้าก็จะยิ่งชัดมากยิ่งขึ้น Permet Score ขนาดนี้จะสามารถ Override Permet Link ของหุ่นทั่วๆไป หรือว่ายานรบปกติได้เลยครับ และมาถึงจุดๆนี้ ถ้า Permet Score ขึ้นสูงถึง หก และ เจ็ด ก็จะทำให้เกิด Data Storm ได้ จากการไหลเวียนกลับของข้อมูลอย่างรุนแรง แบบที่โซฟีโพรเน่เธอดันสกอร์ขึ้นสูงในการต่อสู้ ทำให้เธอสามารถต่อสู้ได้อย่างเต็มที่อยู่ในระยะหนึ่ง ก่อนที่ Data Storm จะตีกลับ จนทำให้เธอเสียชีวิตไปครับ พูดง่ายๆก็คือการรับส่งข้อมูลที่สูง และมันไหลกลับมากเกินไป จนร่างกายเราทนไม่ไหวแทนครับ ส่วนมากกว่านี้ในระดับที่ แปด ขึ้นไป ก็จะทำให้มนุษย์ธรรมดาเสียชีวิตได้ในทันที มีเพียงแค่เอริกที่รวมเข้ากับ Data Storm แล้ว เธอจะสามารถทนได้ กับนอกจากนี้ยังมีระดับพิเศษที่มากกว่า แปด อันนี้จะเป็นกรณีพิเศษเฉพาะที่ซูเรต้าช่วยยกระดับ Permet Score ของเอริกให้ข้ามขีดจำกัดด้วยพลังความรักและความสัมพันธ์ที่ซูเรต้าในกันดั้มคาริบาลเชื่อมต่อกับเอลี่ใน Gundam Aerial เกิดเป็น Overscore Permet Score ที่มากกว่า แปด ซึ่งสามารถ Override Permet ได้ทุกๆอย่าง อีกทั้งยังมีระยะการ Override ที่ไกลมากๆ พร้อมกับสีของตัว Permet ทั้งที่ตัวนักบินแล้วก็ตัวของกันดั้มจะเปล่งประกายเป็นสีรุ้งออกมาเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดเท่าที่ผมจะหามาได้สำหรับเทคโนโลยีกันและก็เรื่องของ Permet นะครับ ถึงคลิปนี้จะสั้นไปหน่อย แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้แหละที่น่าสนใจที่สุดสำหรับภาคนี้ ที่หาข้อมูลตามเว็บก็มีน้อยเหลือเกิน ผมเลยใช้เวลาในการดูเก็บรายละเอียดต่างๆไปเยอะพอสมควร ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับ ทุกๆคนสามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติม ชี้แนะพูดคุยกันได้เลย และแน่นอนว่าต่อจากนี้ก็รอรับชม Extract File หุ่นในภาคนี้กันต่อได้เลยนะครับ กับก็ต้องขอฝากทุกคนช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน และก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ